สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกม Fairy Tail Brave Saga นะครับมีชื่อเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ก็เป็นเกมน่าจะเป็นเกมแรกเลยมั้งเนี่ย ที่มาจากการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail นะครับ ใครเคยดูก็ น่าจะพอรู้จักนะครับ ผมส่วนตัวผมไม่เคยดูนะฮะ แต่เห็นตัวละครผู้หญิงแล้วผมก็คิดว่าน่าจะไปดูเร็วๆนี้เหมือนกัน <laughs> โอเค ก็ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่อง Fairy Tail ก็ช่วยชี้แนะผมด้วยละกัน ผมไม่รู้เลยนะฮะรู้แต่การ์ตูนแต่ไม่เคยอ่าน โอเคสำหรับเกมนี้มันก็จะเป็นแนว puzzle นะครับ RPG เราก็จะใช้ตัวละครเหล่านี้แหละนะครับ ในเรื่องเนี่ยบุกตะลุยนะครับ ไปตามเนื้อเรื่องน่าจะเป็นเนื้อเรื่องตามอนิเมะ นะครับ หรือมีอนิเมะยังหรือไม่แค่มังงะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามไปนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะการต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบ 3D ด้วยนะครับ ก็เห็นตัวละครเหล่านี้ออกมาโจมตีให้ดู ก่อนจะโจมตีจะมีการเลื่อน puzzle นะฮะเลื่อน puzzle ใครเคยเล่น Disney Tsum Tsum นะครับออกเสียงยากมากเลย Tsum Tsum ก็มันจะประมาณนั้นนะครับ ก็คือเลื่อนปุ๊บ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 ทำลาย ผลึกที่มันอยู่ใกล้กันแล้วเป็นสีเดียวกันนะครับโอเค พูดมากทำเพลงมากไม่ได้ครับ ลุยกันเลยดีกว่า Fairy Tail Brave Saga จุดหมายของคลิปนี้คือ หมดช่วง tutorial แล้วก็ผมจะแปล ส่วนของ เมนูอื่นๆที่มันไม่ได้พูดถึงกันละกัน เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็ขอแปลให้เพื่อนๆฟังกันละกัน ผิดก็ขออภัยนะ ก็มีอัปเดตเล็กน้อยนะครับ อย่าลืมต่อ Wi-Fi ไปด้วยนะ เมื่อวานผมเล่น มันจะมีทั้งหมด 7 ไฟล์นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาโหลดประมาณ 5 นาทีนะฮะ แล้วก็วันนี้รู้สึกมีอัปเดตนะครับ มาอีก 2 ไฟล์ โอเค ก็รอสักครู่แล้วกัน โอเคนะครับ ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เขาก็ถามว่าเล่นเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ฝั่งซ้ายนะฮาจิเมะกะระนะครับ ฝั่งขวา น่าจะเป็นการโอน ID มา โอเค เริ่มเลยนะ อันนี้ก็ถามว่ามี friend code หรือเปล่า โค้ดเพื่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าหามาจากไหน ก็อันนี้ไม่ต้องใส่ของผมแล้วกัน เพราะว่าผมคงไม่ได้เล่นนะ ผมชอบแนวแอคชั่นมากกว่า ไม่ค่อยชอบแนว puzzle เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเกมนี้ไม่หนุกนะ ผมหมายถึงแนวของผมเฉยโอเค ต่อมาใส่ชื่อเลยครับ นี่ห้ามสูงสุดโทษที สูงสุด 10 ตัวอักษรนะฮะ ต่ำสุดมันไม่ได้บอกไว้นะฮะ ตั้งเลย Shorty ตั้งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ID หลักผมตั้งไปแล้ว เอาตั้งได้เฉยเลยครับ อ่ะ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Fairy Tail นะ มีใครมาเนี่ย เอลซ่าคนไหนเนี่ย ซ้ายขวา คนขวาครับ นี่เกรนะ อ๋อ คนซ้าย เอลซ่าคนซ้าย คากาจิลฮะ ผมอ่านตามสายญี่ปุ่นที่เห็นนะ อ่านผิดขออภัยนะครับ นัสสึนะฮะ ก็ให้เลือกตัวละครที่ชื่นชอบครับคลิกดูการ์ดได้นะฮะ ชอบใครเลือกคนนั้นครับ ผมเล็กเดี๋ยวดูผู้หญิงก่อน ก็ 3D ทำออกมาได้ ไม่รู้คล้ายตัวจริงหรือเปล่า ไม่เห็นมีจมูกเลยแฮะ เดี๋ยวดูคนนี้ก่อนฮะ เลือกเลยครับลูซี่ฮะ คนอื่นผู้ชายหมดไม่เลือกครับ เลือกลูซี่นะ <laughs> จริงๆ ถามว่าแตกต่างกันยังไง ก็แตกต่างกันแค่ธาตุเท่านั้นเอง เกมนี้จะมี4ธาตุถ้าดูผมเห็นตอนแรกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่า stat ส่วนใหญ่จะคล้ายคลึงกันนะครับ อ่ะ ลุยเลย เลือกลูซี่นะฮะ โอเค let's go ก็มีแมวอะไรไม่รู้มาเต้นตึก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 ตอนโหลดเนี่ย ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ย โอเคนะครับ ก็นี่คือ interface ของเกมนะครับ หน้าหลักก็มีไม่กี่เมนูครับ เกมนี้เล่นก็อย่างที่บอกแหละมันแนว puzzle ก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนมากนักนะครับ ก็จะเหมือนการผสมผสานระหว่าง RPG กับ Puzzle นะฮะ โอเค ลองไปเล่นกันเลยนะครับ นี่ต้องเข้าไปที่เมืองก่อนนะครับ Halcyon นะฮะ หรือ Barchion นะฮะ เอาเข้าเลยนะฮะ story นะครับ stamina ไม่ใช้นะครับ สู้ทั้งหมด3รอบ ข้อเสียของเกมนี้ที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือมันช้า <laughs> การต่อสู้นะฮะ เดี๋ยวก็มาดูแล้วกันมันช้าไง นะเริ่มเลยนะฮะ
行ってきまーす。
โอเคมาแล้วครับ เป็นตัวละครเป็น
負けないわよ。
3D นะ มาเริ่มเพิ่มครับบลักกักครับลุย ก็เป็นแนว puzzle นะ มีเวลาให้ 20 วินาทีนะครับ ในการทำลาย rune นะฮะ ก็จะเหมือนดิสนีย์ Tsum Tsum เลยก็คือ ทำลายผลึกนะครับ ที่มันเรียงติดกันเนี่ย3อันขึ้นไปนะฮะ แต่ก็นี้เป็นระบบธาตุครับ ไฟชนะไม้ ขอเรียกไม้กัน ไม้ชนะแสง แสงชนะน้ำ น้ำชนะไฟนะ ก็ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค ลุยครับ ก็เวลาทำลายผลึกดูด้วยนะครับ ว่าตี้เรามีสีนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นตอนนี้เราตี้มี สีทองกับสีเขียวนะครับ เพราะนั้นก็ทำลายผลึก2อันนี้นะครับ ทีเดียวร่วงนะครับ เข้าไปฟันโชะ นี่โดนศัตรูสวนแล้วครับ ถ้าศัตรูไปอะไรไม่รู้โจมตี500ทุกดอกเลย <laughs> โอเค ลุยกันต่อ แล้วถ้าเกิดว่าลูกมันไม่พอใจเนี่ย กดหมุนได้นะเนี่ยนะ มันก็จะเขย่านะ จัดไป มีเวลา 20 วิครับ เยอะแยะ แล้วเล่นใน BlueStacks ใช้เมาส์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย จะหมดเวลาครับ ไม่เป็นไร น่าจะตายหมด โชะโอ้โห เอามือสกิดครับ โชะ <laughs> โหดจริงๆ ไม่รู้ว่าในเกมไม่ใช่ในการ์ตูนใช้อาวุธอะไรนะฮะ เนี่ยที่ผมบอกคือมันช้าอย่างนี้แหละ มีเวลาให้เราตั้ง 20 วิ จริงๆให้แค่ 10 วิหรือ 5 วิก็พอละครับ แต่ว่าเพิ่มพลังโจมตีให้มันแรงขึ้นหน่อยเกมจะได้เร็วๆนะอันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะฮะ อันนี้เขาบอกสะสมอะไรใช้ skill ได้นะฮะ ก็ยังไม่ถึงนะฮะ โอ้ย ได้เรียงไม่ค่อยดีเลยครับ แล้วผมก็รูดไม่ครบด้วยนี่ไม่ร่วงลงมา มันรูดไม่ค่อยติดอ่ะ <laughs> ต้องเล่นใน BlueStacks เอาคือไม่ตายครับกำโดนสวนเลย เศร้าเลย ไม่เป็นไร โดนอีก500เฮ้อ เลือดลดไม่เป็นไรครับ จริงๆมันมีหัวใจด้วยนะ แต่รู้สึกยังไม่ถึง ชึบชึบชึบ เรื่องการต่อสู้ผมก็จะเล่นให้ดูแค่รอบนี้รอบเดียวนะฮะเพราะว่ามันเสียเวลาอย่างที่ผมบอกอ่ะ เพราะนั้นผมจะเล่นให้ดูแค่รอบเดียวนะฮะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารเท่าไหร่ มันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวจะมีระบบ skill หรืออะไรพวกนี้เพิ่มนะครับ อ้าวกดไม่ได้กดไม่ทัน critical ไปฮะร่วง นี่เป็น Paladin หรืออะไรเนี่ยดูจากเกราะ อะไร
やりすぎたか。
ด่านสุดท้ายแล้วครับถึงบอสครับไม่ใช่บอสหรอกมีต่อสู้3ตัว ไม่รู้เลือกศัตรูที่เราต้องการโจมตีได้หรือเปล่าเลือกไม่ได้ด้วยนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเลือดลดนะใช้หัวใจเพิ่มเลือดได้ แค่นี้เองฮะ อย่าคุยนานครับผมต้องการฆ่าศัตรูอะ เลือดไม่ไปอะเซ็ง heat up คืออะไรอะ เกรดเต็มแล้วเป็นไงไม่รู้นะฮะ เมื่อกี้แล้วเมื่อวานที่ผมเล่นผมก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเกรดเต็มแล้วมันได้อะไร
手加減はしない。
เนี่ย heat max อ๋อ เวลาทำลายนี่นะกดปุ๊บทำลายได้เลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องรูดนะฮะก็เร็วไปอีกแบบหนึ่ง combo กระจุยกระจายครับตายกันเป็นเบือแน่นอน และไม่ซ้อนทับกับ20วินาทีที่เรามีด้วยนะเจ๋งจริงๆ อ่ะตายไป2ตัวครับโชะโชะอ้าวเหลืออีกตั้ง10วิอ่ะนึกว่าหมดแล้ว ตายซะโชะโชะโชะ นี่กระแทกไปครับขี้ควร
ฟิว
โอ้โห 2,000 โหดจริงๆนี่คือเพื่อนที่มาช่วยเรานะครับไม่ใช่เรานะ เฮ้อโดนไปอีก500ชิวๆครับ รอบนี้ก็ปิดเกมสบายๆ ถามว่าถ้าเราไม่หมุนครบ20วิเป็นไรไหมไม่รู้เหมือนกันฮะ คือมันไม่เห็นมีคำสั่งข้ามหรืออะไรเลยอ่ะ เร็ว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  น่าจะตายแล้วมั้ง2ตัวช่วยกัน หัวตายเลยครับทีเดียวสีฟ้าเอาสีฟ้ามันแพ้สีเหลืองนี่หว่าลืมไป โชะเลยเรียบร้อยท่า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  นะตนะ นั่น final level up ครับ level up นี่ลูซี่เวลาเอาการ์ดลงมาเนี่ยก็จะได้เลเวลด้วยนะครับนี่ มีการประเมินด้วยฮะก็คือพูดง่ายๆคือเล่นให้มันดีๆอ่ะ เท่านั้นเองก็จะได้การประเมินครบแล้วก็อันนี้ได้ของ cast มา6อันฮะ ของ cast ก็เอาไว้เปิด การ์ดเปิดคาชาปองนะฮะเดี๋ยวจะมีให้เปิดหาตัวละครกันโอเคอันนี้เขาให้ทำอะไรกัน ยังคงต้องเล่นต่อนะครับโอ้เซ็งเลยผมอยากจะไปดูอย่างอื่นอ๋อด่านนี้มันจะพูดถึงการ drop ของแล้วก็การ การ level up นะฮะนี่อันนี้ก็เลือกเพื่อนด้วยฮะอันนี้ก็เดี๋ยวกลับก่อนได้ไหมเนี่ยกลับก่อนได้ปะอยากได้เพื่อนเก่งๆเอากลับไม่ได้โอ้ช่างมันนะลุยเลยแล้วกัน
任せて、
<laughs> เดี๋ยวก็เล่นอีกด่านนี้อีกด่านหนึ่งนะครับก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมเร่งความเร็วก็แล้วกันถ้าเกิดมีตรงไหนเป็นประเด็น
絶対勝つから。負けないわよ。
ที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะหยุดละกันเพราะว่าไม่งั้นก็เนี่ยก็เหมือนเดิมอ่ะเล่นดูผมเล่นน่าเบื่ออันนี้มีอะไรด้วยเนี่ยอ๋อ skill ครับเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งกด skill ใช้ได้นะครับแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไปบางตัวก็เป็นการโจมตีบางตัวก็จะเป็นแบบ buff นะครับหมุนลงหมุน rune อันนี้ที่เห็นโปเกมอนบอลเมื่อกี้นะครับหมายถึงเราได้ตัวละครตัวนั้นมานะครับก็เห็นลักษณะเป็นโปเกมอนนะโปเกบอลนะฮะ <laughs> จับอย่างกับ Pocket Monster เลยนะโอเคก็ลุยต่อแล้วครับว่าจะเป็นยังไงต่อก็อันนี้คือที่เปิดมาอีกหนึ่งระบบนะฮะเรื่องของอะไรนะการได้ตัวละครและการกด skill นะฮะนี่ skill จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ตายเหรอโอ้ยสีแดงลืมหมุนสีแดงให้สีแดงโจมตีเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้จบด้วย3ดาวแล้วเนี่ยโอ้เซ็งเซ็งผมทำลาย rune ที่ไม่มีสำหรับการโจมตีของผมก่อนผมมีสีแดงกับสีเหลืองนะฮะที่จำเป็นต้องใช้ในการโจมตีหมดละทำลายไม่ได้ละหมุนหน่อยหมุนหน่อยได้ฮิวนะฮิวหน่อยรอบหน้าเดี๋ยวเอาให้สนุกสนานครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะรอบหน้ามันแน่นอนครับ <laughs> อ้าวได้โปเกมอนอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่โปเกมอนนะเอาล่ะดูซิว่าอันนี้มันจะสอนอะไรอีกคงไม่มีแล้วมั้งเอ้ายังไม่ถึงด่าน3เหรออ๋อช่างมันนะเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนแล้วกันเล่นให้มันไปไกลๆกว่านี้จบแล้วนะฮะด่าน2ก็
ざっとこんなもんよ。
level up กันไปนะครับลูซี่เลเวล2แล้วก็ได้โปเกมอนมา3ตัวไม่ใช่ชอบโผล่พูดโปเกมอนเห็นมันเป็นลูกบอลไงนึกว่าโปเกมอน <laughs> ได้ตัวละครมาใหม่3ตัวนะฮะแล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวมันจะมีสอนแหละไม่ต้องกังวลยังคงได้3ดาวอยู่นะครับ <laughs> ดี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 อันนี้จบด่านก็ถามว่าชวนเป็นเพื่อนไหมก็แล้วแต่นะครับจะชวนก็ชวนไม่ชวนชวนคือฝั่งซ้ายไม่ชวนคือฝั่งขวานะครับผมไม่ชวนแล้วกันนะฮะเพราะชวนไปเดี๋ยวคนอื่นก็รำคาญเปล่าๆเพราะว่า ID นี้เป็น ID ทดสอบไม่ได้เล่นนะฮะโอเคนะฮะก็ด้านล่างทำเมนูรู้สึกจะเปิดครบทุกอันแล้วนะครับมาดูทีละอันเลยเรื่องของ unit นะครับถ้าใครเคยดูวิดีโอที่ผม cast เกมญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยก็พอจะทราบแล้วว่าแต่ละอันมันแปลว่าอะไรบ้างคือมันจะเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับนี่เลือกตัวละครหลักของเราก่อนครับนี่แล้วก็เลือกวัตถุดิบฮะเอาตัวที่ซ้ำแล้วกัน โอเคนะนี่เห็นไหมก็จะมีบอกเสร็จสับครับว่าใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงได้ XP เท่าไหร่โอเคกดไปนะ โชว์ level up ฮะโหใส่กระโปรงก็สั้นๆเสียวจริง level up ไปนะฮะนี่ เพราะฉะนั้นการจะอัพเวลก็มี2อย่างคือการพาไปลง dungeon กับการ อัปเกรดแบบปกติเหมือนเกมทั่วไปนะครับ อีกอันนึงอันนี้เป็นเวทมนต์นะฮะหนังสือเวทมนต์ก็ให้คิดซะว่าเป็นอุปกรณ์เสริมกันละกัน สามารถเข้ามาเนี่ยใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครได้นะครับ ที่คำสั่งนี้นี่อันนี้ก็จะมีบอกความสามารถด้วยนี่คือเพิ่ม HP 5% นะฮะน่าจะเป็น Max HP นะ5% นี่ไงเนี่ยบวก 5% นะครับ ก็ตั้งตี้ต่อเลยครับ นี่ก็เราก็เลือกตัวละครมาให้ครบฮะ อย่าเพิ่งดิยังตั้งตี้ไม่เสร็จเลยพาไปไหนเนี่ย คือบางทีการสอนของมันก็จำกัด อิสระภาพของเรามากจนเกินไปเนี่ยมันให้ไปสู้อีกแล้วเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆผมอยากจะทำอย่างอื่นก็ทำไม่ได้เนี่ย โอเคไหนๆมันก็ให้ไปสู้แล้วก็ไปสู้ต่อแล้วกัน <laughs> คราวนี้นะครับอย่าพลาดครับเลือกเพื่อนเก่งๆนี่คนนี้เก่งฮะเพราะถ้าเกิดเลือกเพื่อนไม่ค่อยเก่งก็จะเหมือนผมอ่ะคือใช้เวลาต่อสู้แต่ละด่านนานมากนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าการต่อสู้ครั้งที่3ที่มันพามาเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือไม่นะฮะ ก็ถ้าไม่มีผมก็ไปไวๆหน่อยนะ
負けないわよ。
โอเคนะก็จบด่าน3ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีนะครับก็ยังได้หินแคสเคิร์ดอะไรมาตลอดนะฮะโอเค add เพื่อนไปคนนี้ลืมเลยว่าจะไม่ add นะครับเพราะอันนี้ไม่ได้ใช้โอเคก็มาดูอันอื่นที่เหลือกันบ้างครับไม่แน่ใจว่ามันจะพาไปสอนอะไรอีกหรือเปล่านะ คาชาปองฮะอันที่4นะฮะอันที่4คาชาปองมาลองหมุนกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อันแรกเลยครับซิงกุอะไรไม่รู้นะครับเอาใช้แค่300หินเองเพราะนั้นเราเปิดได้2ตัวนะฮะมาดูตัวแรกกันจะได้อะไร โอ้โหมีคนมามุงเต็มฮะ ทุบทุบทุบมา ใครเอ่ย
わしに勝とうなんぞ100 年早いわ。
ผู้เฒ่าเต่าอ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> มาคารอฟนะฮะชื่อมาคารอฟ หมุนใหม่หมุนใหม่ อ้าวจบภารกิจประจำวันแล้วฮะนี่ก็ให้เลือกกล่องของขวัญนะครับอุ้ยได้ตัวอะไรมาเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นเอาไว้อัปเกรดนะครับโอ้โหได้มา2ตัวเลยปูรูนี่มาจากเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ เลฟมา
私の本気見せ。
อ้าวน่าจะจบช่วงของtutorial แล้วนะฮะโอเคก็ค่อนข้างอิสระแล้วก็มาดูกันนะฮะอันนี้รับของขวัญก่อน นะไหนๆก็ได้ของขวัญมาแล้วกดรับทั้งหมดทั้งบนนะนี่รับทั้งหมด ได้ปูรูมาด้วย เรียบร้อยฮะกลับมาที่ home ใหม่ครับดูซิมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เมนูมาดูเมนูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็น่าจะมาดู friend code ที่นี่นะ น่าจะนะอันเนี้ย player ตัวละครของเรานะครับ นี่ใช่เลยนะ ID ของเรานะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะฮะนี่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ด้านขวา ไม่รู้ครับ <laughs> บางอันผมก็ไม่รู้ ผมอ่านออกได้ไม่ทุกตัวนะ story log ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ย้ายข้อมูลนะครับ เนี่ยกดที่นี่นะย้ายข้อมูล นี่ serial code นะครับ ก็น่าจะได้มาจากกิจกรรมนะฮะ อันนี้เกี่ยวกับเพื่อนนะครับ นี่เมนูนะฮะเกี่ยวกับเพื่อน เป็นรูปแมวผู้หญิงนะครับ นี่คือโค้ดของเรานะครับ โคตรยาว โค้ดของเราคือตรงนี้นะครับ เอาไป add เอาไปให้เพื่อนที่ชวนเล่นนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างไกลเลยอะ เนี่ย กว่าจะได้ friend code เนี่ย 25 นาทีอ่ะนี่ผมนั่งจับเวลาอยู่ นี่ก็ดู unit ทั้งหมดนะครับ option ก็ไปหมดแล้วนะเอา option ยังไม่ได้ไปนะลืมไปอ่ะ option นี่ก็มีแต่ปรับเสียงนะครับ โอเคเพราะนั้นเมนูเกมนี้ก็ค่อนข้างง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ไม่ค่อยมีจำพวกเว็บไซต์อะไรมากมายนักนะโอเค ก็อ่ะมาดูอันที่สอง ด้านบนหมดยังเดี๋ยวดูแถวบนก่อนนะครับ ที่หน้า home เนี่ยมันทำไมต้องโหลด2จังหวะด้วยมี mission ด้วยนะครับ mission ก็ไม่รู้คืออะไรครับเข้าไปดูก่อน อ๋อก็คือจะเป็น daily mission ครับ เป็น ภารกิจประจำวันอย่างเช่นในเนี้ย combo ให้ได้5 combo 10 combo วันนี้ผ่านด่านลีลาคุมะเออไม่ใช่ครับลาคุริมะ <laughs> battle นะฮะก็จะได้ของก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ลองมาดู mission จะรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับ ก็4 ทุ่มบ้านเรา โอเค ก็เมนูด้านบนหมดแล้วนะครับเอามาดูที่ unit ต่อนะครับ เมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้บอกหมดนะแล้วก็มาดูกัน อันนี้ไปแล้วนะครับ เรื่องการอัปเกรดนะ อันที่สองนี่ก็เป็นวิวัฒนาการนะฮะนี่ ใช่ป่ะลองดูก่อน ใช่นะครับ ก็เกมนี้วิวัฒนาการต้องใช้หิน นะครับ หินที่เราได้มาเนี่ย แต่เรายังได้มาไม่ครบ ถามว่าได้มายังไง ก็ได้มาจาก dungeon ที่เราต่อสู้ ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะครับ ผมได้หินมาประมาณ2ด่านท่านั้นก็ต้องไปลุย dungeon เรื่อยๆครับ เพื่อให้ได้ของให้ครบ แล้วค่อยมาวิวัฒนาการนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตัวละครเก่งๆเข้ามาก่อน นี่ เอาให้ครบนะครับ ระวังคอร์สเต็มแล้วนะฮะ คอร์สตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ14/22น่าจะเหลือนะฮะ พยายามกระจายกระจายหลายๆธาตุนะครับ ไม่ควรจะสุ่มไม่ควรจะแบบลงธาตุเดียวอะไรเงี้ยอาจจะสู้ลำบากนะฮะ โอเค อ่ะ หนังสือเวทไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ขายปะเนี่ย เอาไม่ใช่ขายอันสุดท้ายครับ อันนี้อะไรเอ่ย ดูก่อน เหมือนก็เป็นการดูรายละเอียดเฉยๆฮะ โอ้ดูการ์ดได้ด้วย
絶対に諦めない。
เออหือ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 ดินใหญ่ครับ ดินใหญ่ มาฟินกันเองนะครับ ผมเอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ดินใหญ่ครับ ดึงดัง ดึงดัง โอเค ก็ unit ก็จะมีเท่านี้แหละนะครับ อันสุดท้ายก็เป็นการขาย เอาดู item ครับคืออะไร ต้องดูไล่ทีละอันฮะ อ๋อ หมายถึงดูของเราเฉยๆที่เรามีครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเวทมนต์ที่เราได้มา อันที่2เป็น special item ฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เพราะยังไม่มีนะฮะ อันที่3ก็จะเป็นหินที่เรามีนั่นแหละ สังเกตไหมผมได้หินอันนี้มา2อัน อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ขายเนี่ยครับ ขายพวกสมุดเวทมนต์ของเรา เพราะนั้นสรุปเลยคือหน้านี้นะครับ item ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งของที่เรามีนั่นเอง เอาไปขายได้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูคาชาปองใหม่ครับ เพราะเรามี ให้หมุนอีกอันหนึ่งก็หมุนเลยนะนี่ ดูซิคำนี้ได้ตัวอะไร เร็วเร็วเคาะเคาะเคาะดึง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 5 ดาวไปดิ โชะ
ま、ざっとこんなもんよ。
3ดาวแต่เต็ม 5ดาวครับ ดีกว่าไอ้แก่เมื่อกี้อ๋อนี่ลูชี่เหมือนกันเหรอแสดงว่า หนึ่งตัวละคร มีหลายชุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูนะลูซี่ของผมตัวนี้นะครับ เต็มแค่3ดาวนะฮะ เต็มแค่3ดาวเดี๋ยวดูไงวะ กดค้างได้ปะกดค้างได้นะฮะเนี่ยตัวเนี้ยลูซี่ธรรมดานะครับอ๋อมีกำกับต่อท้ายด้วยว่าเป็นอะไรนะฮะเนี่ยเต็ม3ดาวเพราะนั้นลูซี่ที่ผมได้มาเนี่ย ตัวนี้เต็ม5ดาวนะครับ นี่ตัวนี้
ま、
เนี่ยนะเต็ม5ดาวนะครับ
ざっとこんなもんよ。
ถึงแม้ว่าจะใช้เสียงเหมือนกันอะไรเหมือนกันก็เหอะนะโอเค ผมเอาลูซี่คนนี้แหละ เลี้ยงลูซี่2คนเลยดีไหมเนี่ย <laughs> โอเค ยังไงก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วนะอ่ะไปต่อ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 คาจะปองก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็นอกจากอันนี้แล้วก็มาดูต่อ มีแบบ normal ด้วยนะครับ ใช้แต้มนะครับ friend point นะฮะ200 ต่อ 200 ต่อ 1 อันนะครับ ก็เท่านี้มี 2 อัน shop ก็จะเหมือนเกมทั่วไปครับ คือเอาไว้ซื้อหิน cast นะครับ เติม stamina ถ้า stamina ไม่เต็ม อยากบู๊ต่อแล้วก็มาเติมนะครับ เพิ่มจำนวนที่เก็บ unit ได้ เพิ่มจำนวนที่เก็บ สมุดได้นะครับ ก็หมายเหตุไว้นิดนึง ถ้าใครไม่เคยเล่นเกมทำนองนี้ก็จะบอกว่า มันเหมือนเป็นกระเป๋าเราอะเราสามารถเก็บการ์ดได้จำนวนหนึ่งเท่านั้น อาจจะเริ่มมาเก็บได้แค่ 20 ใบอะไรทำนองเนี้ย แล้วเล่นแรกๆไม่มีปัญหาหรอกเล่นไปหลังๆเรื่อยๆนะครับ แบบมีการ์ดเทพเยอะอะไรเงี้ย เราจำเป็นก็ต้องเพิ่มช่องเก็บของไป เพื่อที่จะได้ไม่จำเป็นต้องขายการ์ดที่เรามีทิ้งหมดนะฮะ เพราะนั้นก็อันนี้ก็จะมี 2 อัน อันสุดท้ายก็อันนี้บอกไปแล้วก็คือเป็นการซื้อหินนั่นเอง ระบบ friend อันสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรครับ friend ก็อันนี้ก็คือดูเพื่อนของเรานะครับ อันนี้ก็ดูว่ามีใคร add มาบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะ อันสุดท้ายก็จะเป็น friend code นะครับ อันนี้ก็สามารถจะมาหาเพื่อนที่นี่ได้ add ได้ หลายหมวดนะฮะ อันแรกคือโอซุซุเมะ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่แนะนำนะฮะ นี่ก็คือ add ตามชื่อนะครับ อันนี้ก็ add ตาม ID นะครับ แต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยฮะ จะหา add ยังไงนะฮะ อ่ะ ก็หมดทุกเมนูที่มันมีแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นไปมากกว่านี้แล้วจะมีระบบอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะนั้นก็เอาไงดีสำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมคงจะต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าระบบเบื้องต้นนะครับ ก็หมดแล้วนะฮะผมก็ทำภารกิจของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือพาเพื่อนๆมาดู ตัวอย่างเกมแล้วก็เมนูนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องขออภัยเรื่องข้อมูลอาจจะบางอันอาจจะไม่ถูกต้องด้วยนะฮะโอเคก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เกม Fairy Tail Brave อะไรนะ Brave Saga ป่ะเออจำชื่อไม่ได้อีกแล้วก็จะเป็นเกมแนวPuzzle RPG นะครับ การต่อสู้จะเป็นแบบ 3D แล้วก็เวลาเล่นก็จะเล่นเป็นแนวแบบ Puzzle นะฮะก็คือเลื่อนเลื่อนคล้ายๆ Disney Tsum Tsum คล้ายๆกันนะฮะ ก็มีระบบ ถูกผนวกให้กลายเป็น RPG นะครับ ก็จะมีระบบการ์ด มีระบบหนังสือเวทมนต์นะครับ ติดให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ มีคาชาปองนะครับ แน่นอนแหละก็ตามแบบฉบับ RPG นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะฮะถ้าเกิดอยากให้ cast เกมไหนก็บอกกันนะครับ ถ้า cast ได้ก็จะ cast นะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ